กดสวน
กินแซ่บกับแม่น้อง YouTube นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้พาพี่น้องมากินผลไม้ดองผลไม้แช่อิ่มนะคะ นี่ก็จะมีมะขามแช่อิ่มนะคะ มะนาวแช่อิ่ม มะม่วงแช่อิ่ม องุ่นแช่อิ่มเห็นปะคะ <laughs> มันหน่วยหน่อยนะพี่น้องนะ แล้วก็มะกอกน้ำนะจ๊ะ มาค่ะมาเปรี้ยวปากแห้ง อันนี้ซื้อมาจากเซเว่นนะคะ ที่มันเป็นแพ็คๆนะคะ แล้วเขาก็จะมีพริกเกลือ มีอ่าส้อมพลาสติกจิ้มให้ด้วยนะคะ อืม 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 มะนาวแช่อิ่ม อืม มะนาวแช่อิ่มอร่อย เปรี้ยวอมหวานแล้วก็หอม อืม ซ่าเบาๆ แต่ไม่ขม แซ่บค่ะ อืม บักม่วงแช่อิ่มกับแซ่บ แต่ว่าพริกเกลือนี่จะติดออกหวานจักหน่อย มะกอกน้ำ อืมมันมีความสมเลยพี่น้อง น้ำไหล รสชาติซื่อๆอ่ะ อืม หวาน องุ่นแช่อิ่ม อืม The best ได้เนี่ย เปรี้ยวนำ หวาน กรอบแซ่บพี่น้อง เมื่อยๆมากแห้งๆมากหรือง่วงนอนอยู่ องุ่นแช่อิ่มช่วยได้นะคะ อืม มันเป็นกล่องเนาะ อย่างละแพ็คเลยนะคะเนี่ย ในหนึ่งแพ็คเขาก็จะมีผลไม้ดองให้นะคะ ผลไม้แช่อิ่มให้แล้วก็จะมี ที่จิ้มนะคะ แล้วก็มีพริกเกลือให้นะคะ เป็นล็อกๆไผ่ล็อกมันนะพี่น้องนะ ถือว่าแพ็กเกจเขาทำดีมากนะคะ แล้วก็ พกพาง่ายสะดวกต่อการกินนะคะ พี่น้อง แล้วก็ปริมาณไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปได้พี่น้องเด้อ เออ เขาตอบโจทย์จริงๆนะสำหรับคนเดินทางต่อว่าให้เดินทางคืออยากสิกินพี่น้องแปดไปบาทเดียวก็ได้กินเนาะเซเว่นมีทุกบ้านทุกเมืองทุกซอกทุกมุมเนาะค่ะพี่น้อง อืม สำหรับส่วนตัวของแม่น้อง YouTube นะคะ เรียงลำดับความอร่อยความชอบส่วนตัวนะคะ อันดับหนึ่ง องุ่นแช่อิ่ม อันดับสอง มะนาวแช่อิ่ม แบบเบส อันดับสาม มะม่วงแช่อิ่ม อันดับสี่ มะขามแช่อิ่มไร้เม็ดนะคะเนี่ย มันกรอบอยู่นะแต่ในความรู้สึกว่า มันมันมีความเปรี้ยวพี่น้องมันจะเป็นหวานออกจืดๆนิดนึงอ่ะ อืม ต้มเยอะเกินไป อันเนี้ยบ่มีความเป็นกลิ่นของมะขามปานใดมันต้มเยอะเกินไป บ่ค่อยแซ่บ แล้วก็อันดับสุดท้าย บักกอกน้ำ หวานอย่างเดียว ฉ่ำน้ำเยอะ แต่ว่าบักนาวนี่สิได้บ่หลายเปียงดอก สงสัยมะนาวแพง นี่แหละ เหลือซ้ำนี่แหละแพ็คหนึ่งบักนาวได้หน่อยๆเปียงหนึ่งองุ่นก็โอเคนะองุ่นนี่ the best มากเลยค่ะ อืม แต่บักม่วงก็สิถือเกิน ให้หลายหลาย สองอย่างนี่เอาขอใบใส่เนี่ยบ่แซ่บ อีหลีบ่แซ่บเลย บอกเลยจากประสบการณ์ที่ซื้อกินมานะคะ ว่าผ่านสองนี่ว่าผ่าน ผ่านแค่สามตัวนี้แหละ อืม แช่อิ่มมะนาวยังไงให้มันอร่อย อืม อืม อันใดแซ่บกับสิเหลือหน่อยๆแหละพี่น้อง <laughs> อื้อหือ น้ำลายฉันแตก ตอนแพ้ท้อง ตอนมีท้อง ไม่ไม่แรกๆ ก็ไม่ได้กินเปรี้ยวแล้วกินแบบนี้ขนาดนี้นะคะ ว่าตะหลังขอดมาพี่น้อง อยากกินแต่แนวแซ่บๆแนวสมๆนะคะพี่น้องคะเอาเป็นอีกหนึ่ง เมนูแล้วกันนะคะพี่น้องคะสำหรับว่า ยามว่าง ปากไม่มีอะไรเคี้ยวอย่างเงี้ยเออก็ไปหาอะไรมาเคี้ยวเล่นเพื่อเพลินๆนะคะเนอะพี่น้องนะพบกันคลิปหน้านะคะกับกินแซ่บกับแม่น้อง YouTube คลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า